อย่างเงี้ย
เออ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นค่ะ
หรือสลิมครับเนี่ย มาครับผมเชิญเลยครับเชิญ
เชิญครับ น้องครับมารับเลย
รับเลยคร
แชั
บแหม
บ
นี่ครับ
ครับยินดีด้วยครับ
มีพี่เอเป็นไอดอลเป็นไอดอลนะฮะสุดยอดจริงครับผม
ครับ พรุ่งนี้นิดมาปุ๊บผมสีเดียวพี่เอ็มเลย
ใช่
นะฮะ
แปลกไงชื่นชอบพี่เอเป็นไอดอล
ใช่เอาหันไปทางนู้นด้วย
นี่กล้องนี้ได้เลยครับกล้องนี้นะอันนี้กล้องนี้ออกรายการเรื่องจริงผ่านจอนะฮะ
ครับ ครับผม มาทำสารคดีพระเตี่ยอะไรแกครับฮะ
โอเคนะฮะ เล่มต่อไปถามใครครับคนนี้ยกมืออย่างรวดเร็ว
โอเค คนไหน
อีแสบ
ถามน้อง
แสบคือใครครับน้ำใช่ไหม โอเคครับน้องน้ำ
ถามว่า
มานิดนึง
ขอใหม่ด้วย
ถามว่าเดือนหน้าก็จะวันเกิดน้องน้ำแล้ว อยากจะขออะไรเป็นพิเศษ
โอ้ยขอเลย น้ำอยากได้อะไรบอกเลยไม่ต้องเกรงใจ
น้ำเกรงใจเกรงใจบ้างนะเกรง
ขอเลยขอเลย ไม่ต้องเกรงใจ
SLK อะไรอย่างเงี้ย
SLK Audi A8
เร็ว เร็ว
จริงๆแล้วเมื่อเช้าขอพี่เขาไปแล้วค่ะ
น้ำ
ขออะไรไป
คือ
ขอเฟอร์รารี่เขาไป
โอ้โห แล้วขอเบอร์รี่ต้องเปลี่ยนเครือข่ายมาใช้ True H ครับ
ไม่ใช่จริงๆแล้วไม่ได้ขออะไรมากค่ะวันเกิดก็ไม่เคยมีคนมารักขนาดนี้ไม่เคย
ครับ
ไม่
เป็นไงล่ะ มีออกแนว
อะไรพี่จี
จริงๆแล้ว
ตัดพ้อออกแนวตัดพ้อ
ไม่วันเกิดมีแต่คนเกลียดปกติ
อ๋อ
ไม่ใช่แต่คนเพื่อนพี่ชอบน้ำเยอะมากเลยนะ
ไม่ จริงเหรอคะ
ไม่ใช่เพื่อนพี่อย่างเดียวพี่จีด้วยนะฮะ
เชียร์มาโดยตลอดเลย
พี่ มีใครไม่มีแฟนนะคะหล่อๆไหมคะ
มีเพื่อนพี่มีแฟนแต่เป็นเกย์หมดเลยว่ะ แต่ยกเว้นพี่ไงโอเคต่อ
เพราะว่าพี่เขาไม่ได้โอเคพี่เขาเป็นตุ๊ดนะฮะ
ใช่ ไอ้บ้า คนไม่ได้สองเพศ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
ก็ไม่เคยมีอะไรขนาดนี้ไม่เคยมีคนมารักอะไรขนาดนี้แค่วันเกิดก็ขอแค่เราอยู่ด้วยกันไปนานๆรักกันไปนานๆก็คอยติดตามผลงานหนูไปเรื่อยๆหนูจะอยู่ จนนี้ตั้งใจทำงานเป็นนักร้องที่ดีในอนาคตหนูจะอยู่ค่ะใครไม่ให้อยู่หนูก็จะอยู่ค่ะ
เดี๋ยวน้องน้ำจะมาสมัครเป็นพนักงานทรูด้วยนะครับ
เราจะอยู่ตรงนี้
โอเคครับผม
โอเคมาเชิญครับผม
มอบได้เลยครับมาเชิญครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอของรางวัลไอ้ของขวัญอะไรเดี๋ยวหลังไมค์คุยกันนะครับผมอยากจะได้อะไรคุยกัน
โอเคปั๊บให้ไป
คนต่อไปคนต่อไป
เหลืออีก 3คำถามไหมคุณแม่
ถามใครครับ เดี๋ยว
คุณพี่คุณพี่คุณพี่
ไอ้ตั้มอย่าเรียกเขาแม่เลยเหรอ
คุณพี่คุณพี่คุณพี่เรียกผิดเรียกผิด ครับคุณพี่ครับเชิญครับ
ไม่น้องผมแบบสายตาไม่ค่อยดีวันนี้ใส่
ใช่ใช่สายตาครับคุณพี่เชิญครับ
คอนแทคเลนส์มา ชื่อถามใครครับคุณแม่ถามใครดูครับ
ถามว่าคุณพี่
ดูนี้สับสนเลยครับผม
ถามว่า
มีสิทธิ์คิวครับ
เมนูจาน ในบ้าน AF
เฮ้ยเดี๋ยวไม่
ผมไม่ได้ยินครับ
นี่
เมนูโปรดในบ้าน AF
ไม่นี่ beatbox ใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้โหมีเข้าไปใกล้ด้วย
เมนูโปรดเมนูโปรด
เมนูโปรดในบ้าน AF ครับผม
คิวชอบทานอะไรในบ้าน
ครับ
AF ดีกว่า
ผมชอบกินเอ้ยผมชอบทาน
ชอบทานอะไร
ปูนิ่มครับ ปูนิ่ม
ที่เคยพูดในบ้าน AF เอาไว้อะค่ะ
อ๋อ เป็นลอดช่อง
เราชอบสิงคโปร์เหรอ
มันเป็นลอดช่องที่แบบเป็นพาสต้าพานาคอตต้าลอดช่องครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อ
พานาคอตต้าเราช่อง
ครับผม
แล้วตอน
เป็น
ออกจากบ้านขโมยมาไหม
มีแอบชิม
มันก็เสียกันนะพี่
อ๋อ